ไม่สูบไม่ได้เลยนะครับ ตามคำประกาศเลยนะครับ ท่านใดที่ขับมอเตอร์ไซค์มานะครับจะมีจอดอยู่หลังรถกระบะสีขาวเดี๋ยวเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับ เพิ่งไล่ไฟ เพิ่งไล่ไฟเมื่อกี้ เตะเข้าฟรีนะครับคู่นี้นะครับหลังเท้าเตะแล้วผูกกันคนละแผลนะครับ ครับครับโอเคครับโอเครู้เรื่องครับรู้เรื่องครับ
อะไรครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ เป็นเหลี่ยม เสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับระหว่างเจ้าทินนะครับ กับต้าพัทยานะครับ เกมก่อนหน้านั้นนะครับเป็นเจ้าต้าพัทยานะครับในเหลี่ยมหลังเท้าล่างข้ามหลังเท้าล่างนะครับเจ้าต้าพัทยาชนะไปนะครับ
option ที่สองนะครับ option ที่หนึ่งคือ
นี่เป็น option ที่ผูกมัดนะครับ
หลังเท้าล่างครับผม
มีหลังเท้าล่างกับแปรข้ามฟรี
ก็คือนี่คือ option ที่สองนะครับ แปรล่างข้ามฟรีนะครับผม เจ้าต้าสุรินทร์กับเจ้าทินสารคาม
ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเราอยู่กันที่อมตะนครเฟส 7
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมกดให้นะครับ
โอเคครับ เตะเข้าฟรีครับ นักกีฬาพร้อมนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ฝั่งที่เลือกต่ำได้2ลูกก่อนนะครับ12แต้มไม่มีอยู่นะครับเพราะว่าเตะเข้าฟรีนะไม่ใช่แผลเท้านะครับ
เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นะครับนี่คือเป็นเหลี่ยมของเจ้าต้าอีกหนึ่งเหลี่ยมนะครับผม เป็น option นะครับที่ตกลงกันไว้นะครับ2 option นะครับ option แรกก็คือหลังเท้าล่างนะครับผมเจ้าต้าเป็นฝ่ายชนะมานะครับ แล้วก็คือนี่คือ option ที่สองครับแปรล่างข้ามฟรีนะครับผม ครับเจ้าต้าสุรินทร์กับเจ้าทินสารคาม หรือว่าเจ้าทินเฟส 7นะครับ
เดี๋ยวขาเข้าใช้การครับอย่าวุ่นวายในสนามนะครับให้เกียรตินักกีฬาเข้าสนามนะครับ
ป๋าบอกว่ามีสักครั้งไหม
เรารู้ว่าเป็นตะกร้อสายเถื่อนเราจะบังคับเราก็ต้องนะครับ
เคยมีน่ะผมบอกว่าเคยมี ป๋าพูดกลับทำไม
นะครับทักทายทั้ง 20 ท่านนะครับ
อะไรก็จะไปกินบ้านลุงกำนันบ้านลุงกำนันบ้านตัวเองไม่มีจะกินเลยเหรอกินบ้านคนอื่น ไปกินบ้านลุงกำนันอย่างเดียว
2 ทุ่ม
โอเค เอานักกีฬาครับลงสู่สนามได้นะครับ สองทีมพร้อมนะครับ น่าจะเป็นฝั่งเจ้าถิ่นเสิร์ฟก่อนและเรื่องต่ำนะครับ อะไรที่ไม่ใช่อุปกรณ์สนามมาออกเลยนะครับพวกพลาสติกอะไรทั้งหลายครับมันอันตรายนะครับลื่นได้นะครับ ตาพร้อมแล้วนะครับ12 แต้มไม่มีดิวนะครับ
นะครับความมันกำลังจะเกิด
เอาแล้วครับ
สอง
0-0นะครับ
ทีมพร้อมนะครับ
ฝั่งเจ้าทินได้เสิร์ฟก่อนนะครับ
สองทีมพร้อม 0-0
0-0นะครับ เอาทีมเสิร์ฟมาต้าเปิดหนึ่ง ยกสองขึ้นไปเจ้าต้าว่าไงเขียวไปเรียบร้อย
ดี เพชรเอากระสอบไปออกเลย เห็นไหม แต่ เฮียครับยางเดินลักษณะครับเฮียขอร้องหน่อยนะครับ
เอาง่ายๆหน่อยครับ
เดี๋ยวยังไงออกข้างๆนะครับ มันไม่ได้แบบมีความจำเป็นเร่งด่วนขนาดนั้นนะครับเดินข้างสนามครับให้เกียรตินักกีฬาด้วยนะครับแต่ 0-0
0-0นะครับ เอาต้าเสิร์ฟไปเอา
ลูกออกเป็นส่ง
นี่รถแดง รถแดงใกล้สด เดี๋ยวของสีดำ
แต้ม 0-0
เอาเสิร์ฟมาโอ้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
เสียเป็นส่ง0-0
0-0นะครับ เอาเปิด โยกขึ้นมาเจ้าทินเตะเรียบร้อย
เตะดี
3-2ลองพี่3-2ลองนี่เอาไป1,000นี่3-2ลองนี่ ในแบบนี้นี่3-2ลองเลยนี่
แต้ม 0-0
0-0นะครับ เอาทีมเสิร์ฟมาโอ้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
เสียเป็นส่ง
เฮ้ยมาเสิร์ฟนี่1,000
เขาได้ไง
1,000มาเสิร์ฟนี่ แม่ได้แม่จบแล้วจบแล้วจบแล้วราคาไม่ได้จบแล้ว
แต้ม0-0
0-0นะครับเอาตาเสือไปทินเปิดดึงเอาวิ่งวิ่งวิ่งยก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 โอ้โหอยู่ที่เจ้าต้านะครับตอนนี้แต้มไม่แต้มอยู่ที่เจ้าต้าเขียวไปเรียบร้อย
ดี ได้แต้ม
เอาครับแต้มแรกมาอยู่ที่เจ้าต้าพัทยา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
เจ้าไล่ของคนที่เบื้องหลายกว่าไล่ก่อนเสื้อโรด
ยังเขาไก่แล้วเนี่ย
สูงเลย
เอาอีกแล้วป้ามาอีกแล้วเจ้า ครับโอ้วายเป็นเมื่อแล้วว่าไงเนี่ย
แต้ม1-0
1-0
ครับเจ้าตาสุรินทร์ฝ่ายขึ้นนำ
เอาเสือไป
เหวยเป็นส่ง
ไม่ได้เล่นเขาได้คนละพันคนเขาให้เขาเล่นซื้อผู้เตะก็ได้แค่
แต้ม0-1
0-1นะครับเอาเสือมาเอาต้าเปิดหัวต้ายกขึ้นไปเจ้าต้าว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อย
ดี
เตะเองคืออยู่
พอแล้ว
ไอ้เหี้ยละ
วิ่งแล้วก็ต้องเลย เจ้าไหนว่าไอ้ว่าอย่างงี้
บอกไอ้
แมนครับ
แต้ม
พอแล้ว
1-0
ของปากของข้ออะไรกินม้วนเก่าเออ
แม่นดี
1-0นะครับเอาเปิดเอ้ย
ดีได้แต้ม
2-0นะครับ ลูกเสิร์ฟเจ้าต้าพัทยานะครับ ทักทายนะครับเสียวุฒินะครับวุฒิออโต้เซอร์วิสนะครับสวัสดีช่วงดึกตี 1นะครับ
แต้ม
ขณะนี้ก็ตี 1แล้วนะครับ
2-0
เราอยู่ที่อมตะนครเฟส 7นะครับ
เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวนะ ออกหลังให้หน่อยครับเดี๋ยวมือเท้าเข้าสนามแล้วแต้ม2-0
ร่องกินเลย
2-0นะครับเอาตาเสิร์ฟไปเอาทินเปิดหนึ่งยกขึ้นมาเจ้าทินว่าไงปักเขาให้ใส่เน็ตโอ้ยนะครับ
ได้แต้ม
ในสนามไม่มีใครเก่งเท่าเองพี่น้องเล่นไป
เอาละครับกองเชียร์บอกว่าในสนามนะครับไม่มีใครเก่งเท่าเจ้าต้า
แพ้แค่ตัวพี่คนเดียว
ถ้าในสนามนะครับ ถ้านอกสนามก็ไม่แน่นะครับ ทักทายนะครับเจ้าเจมส์นะครับ แอดมินเจมส์แต่ก็เบบีนะครับ
พร้อม3-0
ตาถามนี่จะจัดอีกเมื่อไหร่เมืองสวงอ่ะ
เร็วๆนี้1 2เจ้าต้าปักเข้าให้เรียบร้อย
ตัวนี้ได้แต้ม
ทักทายสตาร์บอยก็มันไม่เคยว่างั้นนะครับ
อยู่ข้างๆกันนั่นน่ะ กับบ้านผมอ่ะ
ใคร
ไอ้เจมอ่ะ เขาอยู่เมืองสวงแต่ผมอยู่สุวรรณภูมิ
พร้อม4-0
สามแล้ว
ก็เมื่อกี้บอกว่า
ออก
ไอ้ต้ากับไอ้เอสอำนาจอ่ะ อันนี้มึงรู้ดูไอ้เออำนาจไอ้บอกว่าถ้าไอ้เอสอำนาจอ่ะ2ป๊อก
แต้ม
อันนี้3ป๊อกได้สู้
แม่นครับ
เพราะมันแค่ชิดเดียวถ้าจะเตะกันต้อง2ป๊อก
0-4
ถ้าเขาเปิดไม่ได้ก็ ลำบาก เตะเรียบร้อยไหม ปักเขาให้เรียบร้อย
ดี ได้แต้ม
ต้าสนใจต้าสนใจเล่นไป
เย้3-2ต่อนี่
พอแล้ว ก็
ราคาอยู่นี่
พอแล้วครับหนี มายัง
ไปนอน
ครับผม
แต้ม
ต้ากินไปหนึ่งแผลแล้วครับ ออปชั่นที่หนึ่งนะครับ
1-4
1-4นะครับ ทินสารคาม เสิร์ฟมาแล้วเปิดหนึ่งเจ้าต้าว่าไงเจ้าต้าบินแล้วเรียบร้อย
ดี
แล้ว
ยอดนะ
บัวสูบยาอุดกันดิ เข้ายาสูบ
ได้แก
แถวแถวนี้ละ
แต่งต่อแล้วเว้ย
ไม่อยู่ไกลหรอก คุณน่ะ เหนือร่มน่ะ
พร้อม
ถ้าเชียร์ไม่มีเสียงเฉย
4-1
เจ้าหูดังก็ดีมันยังสั่นล่ะ
ได้นะ
เจ้ายุทธพี่ดีแล้วไม่ต้องย่างไปนะบุญ
ลูกดีได้แต้ม
โอ้นะครับเจ้าต้าเสิร์ฟดีนะครับ
ไม่ยืนนะจะแต่งยืนโบเซีย
ไอ้พ่อบานนี่
โอ้ยจะอ๋อแล้วก็ตัวร่วงอีกให้ยังเชื่อว่าให้ โบเสียยังไง
ทักทายเก่งสุรินทร์ด้วยนะครับป๋าอยู่ที่อำเภอนครเฟส 7นะครับ เจ้าต้าสุรินทร์นะครับกำลังเดี่ยวกับเจ้าทินสารคามอยู่
บ่ไอ้
ในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามฟรี
เอาเมื่อไหร่ครับ
เกมก่อนหน้านั้นนะครับเจ้าต้าสุรินทร์เอาชนะเจ้าทินไปในเหลี่ยมหลังเท้าล่าง
แต้ม 5-1
5-1 นะครับ เอาเสิร์ฟไปเอ้าเปิดหนึ่งยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าทินปักเขาให้โอ้ยปักใส่เน็ตเรียบร้อย
เดี๋ยวโปรโมเตอร์ห้ามเข้าสนามพี่นนท์บอก
แค่เดียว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 
เอาเป็นว่า
ไอ้เหี้ยมึงไปบอกน้ำกล้วยเลยนะ
เอานะครับมีรถกระบะทะเบียน5986นะครับสีขาวนะครับ
ตามัน
เอาครับท่านใดเป็นเจ้าของทะเบียนรถ5986นะครับโอเคครับ
นี่คืออะไร
ขอบคุณครับ
ตัว อันนี้คือได้เข้าจีบเอา
แต้ม 6-1
เอาเปิดโอ้ยออกนะครับ
อ๋อไปส่ง แต้ม
นิ่งนะทีนี้เนี่ย
1-6
1-6นะครับเอาเสือมาเอาต้าเปิดหนึ่งยกขึ้นไปเจ้าต้าปักเรียบร้อย
สวัสดี
เปิดซ้ายยกขวาบินเรียบร้อยแล้วครับ
20 รองเลยเสียเล็ก20 รอง100
แต้ม6-1
6-1นะครับ เอาเสือไป
เปลี่ยนส่ง
อันนี้ก็ร่วมกรรมการ
แต้ม1-6
อาจารย์จิตวัฒน์เสียวิสัยนะครับในเหลี่ยมแปรครับพี่
พร้อมส่ง
เอาเปิด เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าต้าเขียวโอ้ยไม่ใช่เขียวแล้วครับ
ดีเป็นส่ง
โอ้โห นะครับ ยกขาจะหลอกนะครับใช้โหม่งข้ามไปนะครับ เขาเรียกว่าหัวดี
แต้ม6-1
6-1แล้วนะครับ เอาละครับอยู่ที่เจ้าทินว่าไงปักเขาให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมโอ้
ได้แต้ม
โหเจ้าทินเตะมาโดนแปรของเจ้าต้า โดนตังทอนของเจ้าต้ากลับไปนะครับเรียบร้อย
แต้มนักกีฬาไปเลยนะครับโทษที แต้ม7-1
7-1นะครับ เอาเสือไป เอาเปิดหนึ่งเอาสองโอ้
ดีได้แต้ม
ลูกเสิร์ฟเจ้าต้านะครับ
พี่นนท์บอกปรับ เซ็กนนท์บอกปรับกลมหนึ่งเข้าสนาม เย็ดเป็ด
สาร
8-1
เอาหนึ่งสองเอาเจ้าทินว่าไงปักเขาให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อย
ตอนนิ่งนะล่ะผมมีใครต่อตอนนี้
แต้ม1-8
1-8นะครับ
ดีได้แต้ม
ท่าอะไรของมึงวะ
มาที่บาทได้บ่หนะ
พอแล้ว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 
แต้ม8-1
8-1นะครับ
1-2 1-8
1-8นะครับ
เสียเป็นส่ง แต้ม8-1
8-1นะครับ
แต้ม1-8
1-8นะครับ ครับอยู่ที่เจ้าต้าเจ้าต้าเขียวไปเรียบร้อย
เป็นส่ง แต้ม8-1
8-1นะครับ โอ้นะครับหนีห่างไปเป็น 9-1 แล้วนะครับ
ช้าช้าตาเอ้ยไม่รีบ
แต้ม9-1
9-1นะครับ เอ้าสืบ หัดเด็ดนะครับอยู่ที่เจ้าทินเตะบ้าเรียบร้อย
ดีเป็นส่ง แต้ม1-9
1-9นะครับ เอาเปิดได้อยู่ เอายกขึ้นไป เขียวไปเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
ดี เป็นส่ง แต้ม9-1
มาตัวหน่อยนะ เอาเปิดหัวเอายกขึ้นไปเจ้าทินว่าไงเตะมาเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
เป็นส่ง แต้ม1-9 อ้าว
เปิดเน็ตเวลาลงไง
ได้แต้ม2-9
2-9เอาเปิดได้อยู่ ยกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าต้าเอาเขียวไปโอ้
ดีเป็นสอง
เอาเขาบอกมีงานไหนนี่บอกมีงานไหนนี่ มันมาไหน มึงลงทางบอกนี่
ทางมาบอก
แต้ม9-2
เก็บต่อก่อน
พอ
พวกเอาของฝากมาเก็บต่อกันไว้
เป็นสอง
กองตัวไหนเฮีย กองตัวไหนเฮีย
แต้ม 2-9
นี่แล้ว เสียงกาวบอกไอ้ดำเบิ้งกันนะ
2-9
ดีเป็นสอง
9-2นะครับ
เป็นสอง
มันเดินแก่ป่า คนกันหน่อยแล้วบัด
2-9
2-9
ลูกออก
เอาละครับจะทินไล่มาอีกหนึ่งแต้มเป็น 3-9นะครับ
พอก่อน ช้าๆก่อนกินน้ำก่อน
ได้แต้ม นักกีฬาพร้อมครับ แต้ม3-9
3-9
เสียเป็นส่ง
ไม่น่าจะมาเพราะมันติด
ไป เธอไปที่ไหนนะตั้มไปตรงนั้นแหละ
9-3
9-3เอาเปิดยกขึ้นมา เอาเจ้าต้าเกี่ยวไปเรียบร้อย
ไล่หน้าเดียวเนี่ย ก็เขาเตะครึ่งรอบ
อย่าลืมเมียครับ
10-3
เขาหนีมาแล้ว
ว้า
เขาบอกว่ามึงนอนนี่แหละ
ผมว่าแล้วเห็นไหน
เสียไป 8,000 ไปดึงเขามา 2,000 เขาเครียดแฮงเขาหนีเมื่อเลย เจ้าละมาเขาเลย
แต้ม3-10
3-10นะครับ เอาเปิดได้อยู่เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าต้าเขียวไปโอ้
นี่ส่ง พร้อม 10-3
เอาเขียวมาเอาเจ้าต้าเปิดได้เอาเขียวกลับไปโอ้
ดี
ถ้าเป็นพี่น็อตนะเมื่อกี้ แพ็คน้ำมัน
ไอเสื้อดำสี่คนนี้ใครอัดฉีดแอดมินเนี่ย
น้ำมันมีป่ะ
ฮะเสื้อดำมาบังนี่ใครอัดฉีดแอดมินเนี่ย สี่คนเลยเนี่ย
แอดครับ ผมอยากมีเมียครับหาหน่อยได้ไหม
ฟันขึ้นให้มันครบก่อน
ไม่เป็นไรครับอยากมีเมียครับ
เจ็บตั้งแต่เกมแรก
เอาน้ำเย็นด้วยนะครับ เอาน้ำแข็งครบด้วย
ไม่เจ็บต่อสาม
12
ขอเสียงปรบมือนะครับ ต้า
แบมือ ก่อนแบมือก่อนแบมือแล้วแบมือแล้วมันรอ
แล้วก็แต้มเดียวนะครับ
ก่อนแบมือ
11-3
11-3เกมไม่เกมเปิดหนึ่ง โยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าทีมเตะมาเรียบร้อย เจ้าต้าเอาชนะเจ้าทินไปทั้งเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามฟรีแล้วก็เหลี่ยมหลังเท้านะครับ
เอาคุณต้นลงสนามเลยนะครับ คุณต้นลงสนามเลยนะครับจะได้ต่อเลยนะครับ เหลืออีกแผลนะครับแต่ครับฟรีทินเที่ยวแล้วก็ ต้าแพ็คนะครับอีกแผลหนึ่งนะครับ
จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ
เอาซุปต้นครับลงสนามซุปต้นครับ